สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่ากินใช่ไหมนะครับ นี่คือข้อดีข้อเด่นของ Hero pe Food Wrap เลยนะครับ เพราะความบางสีใสไร้กลิ่นพลาสติกทำให้ผมกล้านำมาใช้สัมผัสอาหารอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่ผมกินเหลือเนี่ยนะครับ หรือจะนำมาห่อกับแซนด์วิชของสด เช่นเนื้อหมูไก่ก็ได้สบายหายห่วงเลยนะครับ เพราะ Hero pe Food Wrap เนี่ยนะครับ สามารถสัมผัสกับอาหารได้โดยตรงครับ ไร้สาร plasticizers ที่เป็นสารก่อมะเร็งถึงแม้ว่า Hero pe Food Wrap จะมีความบางนะครับ แต่ก็ยังคงความเหนียวไว้ได้ตามมาตรฐานของฟิล์มถนอมอาหารครับ โอ้เห็นไหมนะครับ มันสู้จริงนะครับเนี่ย โอ้โห อันนิดนึงนะครับ สำคัญมากสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ช่วยตัดฟิล์มครับ เพราะ Hero เนี่ยเขาออกแบบตัว slider ติดกับ packaging ไว้เลยครับ สำหรับใช้รูดตัดกับตัวพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับว่าทำยังไงนะครับ เราดึงขึ้นมาเลย นะครับ เรามาคลุมนะครับ แล้วก็รูดตัดปื๊ด เห็นไหมครับ ขาดกันโดยง่ายดาย แล้วก็ฟิล์มไม่ติดกันเลยครับ สะดวกมากเลยใช่ไหมครับ แถมยังมีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ แถมยังปลอดภัยในการนำเข้าไมโครเวฟนะครับ ในโหมดละลายน้ำแข็งครับ เพราะว่า pe นะครับ ไม่ดูดซับความร้อน และคลื่นไมโครเวฟนะครับ ความร้อนยังส่งต่อไปที่อาหารได้โดยตรงครับ นอกจากนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Hero เนี่ยยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อย่างแกนฟิล์มของ Hero นะครับ จะมีขนาดเท่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะมีความยาวเท่าไหร่ก็ตามครับ ต่างกับผลิตภัณฑ์ของยี่ห้ออื่นนะครับ แกนฟิล์มจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อมีความยาวเพิ่มขึ้นครับ อย่างแกนที่มีขนาดเล็กนะครับ จะช่วยลดขนาดของบรรจุภัณฑ์ลงไปได้ครับ ทำให้ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรทั้งในด้านการผลิตและการจัดจำหน่ายครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับข้อดีของผลิตภัณฑ์ที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่เห็นจะแตกต่างกันเลย แต่ผมว่ามันต่างกันมากนะครับในมุมมองของความสะดวกในการใช้งานนะครับส่งผลในด้านความรู้สึกครับยิ่งถ้าคุณเป็นคนชอบอาหารเหมือนผมแล้วนะครับคุณจะมั่นใจทุกครั้งที่ใช้ Hero pe Food Wrap สัมผัสอาหารโดยตรงครับสะอาดใช้ปลอดภัยกว่าอิ๊งค์รับรองครับ